สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกวันที่ 18 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เลยอยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับผลออก704ขอไปครับผมไม่ได้เช็คเนาะนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้เช็คก็ถือว่าหลุดนะครับวันนี้นะครับแนวทางหลุด ผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะที่ว่าหลุดทีวีกับหลุด HD นะครับ เมื่อกี้ผมเขียนไว้ไหนไม่รู้นะครับ อัดคลิปแล้วหาไม่เจอเลย ครับส่วน HD นะครับ HD ผลออก คือทีวีหลุดทั้งสองเลยนะครับหลุดหมดเลยนะครับแนวทาง HD ผลออก70486นะครับ เขียนไว้ตรงนี้เนาะ70486เห็นไหมครับ นี่แนวทางของผมหลุดในวินมันก็มีตัวประกบนะครับ7กับ6แต่มันไปคนละที่7ไปหลักร้อย6ลงข้างล่าง แต่เลขเด่นหลุดนะครับ ก็ถือว่าแนวทางหลุดเหมือนกันนะครับสำหรับ HD นะครับหลุด เรามาดูลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ผลออก55172 55172นะครับ ก็ถือว่าเข้าที่7นะครับ7ปิงรูดจุดวินก็เลข7ผมจับไปที่73ไม่เข้าเนาะขยับหนีไป1ลดไป1แต้ม นะครับลดไป1แต้มนะครับสำหรับ ลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งโลดเนาะนะครับ เลข7ก็ยังดีนะครับสำหรับลาวสตาร์ตัวเน้นด้วยนะครับ ก็เจาะให้แล้วนะครับ73มันมา72นะครับ กับส่วน2แนวทางลาวทีวีแล้วก็ลาว HD หลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับส่วนสมาชิกที่ FC ที่พิมพ์คอมเมนต์ไปเนาะนะครับก็ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าท่านตามแนวทางผมเมื่อวานนี้วันที่17ใช่ไหมนะครับเมื่อวานนี้วันที่17นะครับชุดวินเข้าแตก3ตัวทั้ง2แนวทางเลย ลาวทีวีก็เข้านะครับ หรือว่าท่านเพิ่งจะเข้ามานะครับหรือว่าท่านเพิ่งจะเข้ามาติดตามมาแค่วันนี้เนาะนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางนะครับ ท่านอาจจะเข้ามาตอนที่แนวทางของผมมันหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษนะครับ ส่วนแนวทางที่ เข้านะครับผมก็ดีใจกับสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะส่วนใหญ่แนวทาง ที่นำไปใช้กันมากที่สุดก็คือลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ อันดับ2ก็เป็นลาว HD นะครับทีวีก็มีบางส่วนนะครับ ครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกเนาะนะครับสำหรับท่านที่คอมเมนต์มานะครับผมขอโทษจริงๆนะครับแนวทาง นะครับท่านอาจจะเข้ามาตอนที่แนวทางของผมมันหลุดนะครับผมก็ต้องขอโทษ นะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับ วันที่19นะครับ ครับแนวทางนะครับการคิดการคำนวณมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ว่าท่านตามติดตามแนวทางของผมนะผมก็เชื่อว่าสมาชิก FC ก็ได้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางท่านเขาก็เล่นชุดวิน บางท่านอาจจะเล่นวิ่งโลดนะครับ มันก็เดินมาหลายวันแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ท่านอาจจะเข้ามาตอนที่มันหลุดผมก็ต้อง ว่าอะไรเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านยังติดตามอยู่นะครับก็ลองตามดูนะครับถ้าท่านไม่มั่นใจก็อย่านำแนวทางไปใช้นะครับก็ตามดู ก่อนนะครับ ครับเรามาดู วันที่19เดือน4 พ.ศ. 2568นะครับ ดูลาวทีวีนะครับ ครับลาวทีวี ก็ไปกับสมาชิกวันนี้ลาวทีวีผมงดปล่อยนะครับขอโทษเนาะ เพราะว่า แนวทางมันหลุดนะครับเดี๋ยวผมปรับสูตรก่อนผมลงให้ HD ก่อนแล้วกันนะครับวันที่19เดือน4นะครับพ.ศ. 2568นะครับแนวทาง2แนวทางวันนี้ผมลงให้คือลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์ ครับส่วนทีวีเดี๋ยวผมขอปรับสูตรก่อนนะครับ เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวผมจะลงแนวทางให้ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็รับ HD กับลาวสตาร์ไปก่อนเนาะนะครับ ครับเรามาดูลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ชุดวินผมให้ที่78345นะครับ78345ชุดวิน ส่วนเลขเด่น ได้7กับ8ผมเน้นไปที่เลข7นะครับ ส่วน HD ผมก็จับให้เห็นนะครับส่วนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับท่านยังไม่เข้าใจ ก็จับเหมือนนิเคอินะครับก็จับทั้งหมดเลยนะครับยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับตัวประกบอยู่ด้านหลังก็คือ3 4 5นะครับ ก็จับที่73 74 75 83 84 85กับก็6ชุดก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็จะเป็น7ครับส่วนตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลข7นะครับท่านจะเล่นตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้ นะครับก็คือ7ชุดที่ติด7ก็มีอยู่3ชุดมี73 74 75ไม่ชอบ7จับที่เลข8นะครับก็จะเป็น83 84แล้วก็85นะครับ ส่วน3ตัว จับไปที่0 3 7 1 3 7กับ2ชุดแค่นี้นะครับ ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินผมให้ที่8 9 1 4 0ครับส่วนเลขเด่น8กับ9 ครับ ก็เน้นในที่เลข8นะครับก็จับให้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าจับเหมือนกันก็จับให้หมดเลยเนาะนะครับก็จะเป็น81 84 80ส่วนเลข9ก็จะเป็น91 94 90 3ตัว480 481กับนี่คือ3ตัว ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่เลข8นะครับเน้นที่เลข8 8ก็มีอยู่กี่ชุด8มีอยู่3ชุดนะครับเป็น81 84 80แล้วก็เราวางเลขเด่นมาด้วยกันก็คือ89หรือท่านต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับถ้าจับในชุดวินท่านจะได้10ชุดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี นะครับในวันที่ 19 เดือน 4 นะครับพ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ